ขอพรหลวงพ่อรวย
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่หก
แล้วก็ได้รางวัลใหญ่ๆกลับไปบ้าน
หกกุมภาพันธ์นะครับ
นี่เป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสนะเป็นเรื่องบุญวาสนาตั้งแต่ชาติปางก่อนเอ้าสาธุสาธุสาธุ
อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดตะโกนะครับ ทางวัดตะโกจัด
ขอให้ได้เลยกันทุกคนทุกคนทุกคนเทิน
งานวันตรุษจีน วัน ตั้งแต่วันที่สามสิบ ถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ถึงวันที่หกเป็นวันสุดท้ายเก้าวันเก้าคืน
นี่คนมีบุญมาอีกแล้วจะได้รับ
คืนนี้เป็นคืนวันสุดท้ายครับ โอ้โห
รูปหล่อ
ศิษยานุศิษย์แล้วก็
หลวงพ่อรวยภาษาที่โกหน้าตักห้านิ้ว
อ่าโอ้โหผู้คนเยอะ
รมดำ
เยอะมากครับวันนี้
หลวงพ่อรวยหน้าทางนะจ๊ะเอาไปบูชามีหมายเลขประจำองค์ด้วยเอาไปแกะดูที่บ้าน
มาสอยดาวกันมาไหว้หลวงพ่อนี่กันตอนกลางคืนครับนี่ครับบรรยากาศตอนกลางคืน
อ้าวสาธุเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ้าวนี่นี่นี่เขาได้จริงนะจ๊ะ
คนเยอะมากครับ
ก็ขอให้เฮงเฮงเฮงรวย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 ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับรวยไม่มีสะดุดรวยแบบฉุดไม่อยู่
ครับบรรยากาศ
มาวัดตะโกนี่รวยอย่างเดียว
นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
อ่าช่วงเย็นๆทางวัดจะปิดอยู่ที่ประมาณสามทุ่มครึ่ง
ตอนนี้นี่จะหมดย่ามไปแล้วมั้งเนี่ย
สามทุ่มครึ่งครับ นี่เป็น
ก็มีหมดไปแล้วย่ามไปเอาไปอีกย่ามหนึ่งแล้วเนี่ย
นี่ครับ นี่เป็นพระ วิหารอุโบสถ ภายในหลวงพ่อ ก็นี่เป็นบรรยากาศรอบๆครับ วันนี้ก็คงยังไม่ได้เช็ค วัตถุมงคลอะไรมากมายครับ เพราะว่ามามาเย็นแล้ว แต่ที่ได้นี่ไปก็จะได้กฐิน ไหว้หลวงพ่อ ที่ได้กฐิน
ครับอย่าลืมนะครับด้านซ้ายมือ
เนื้อแดงลมดำ
นะครับต่อเงินต่อทองต่อโชคชะตาต่อบุญต่อวาสนามาด้านหน้าเลยด้านหน้า นะต่อหน้าที่การงานด้วยการต่อพระป่าลอยฟ้า
ครับ
ติดกันให้สูงเข้าไว้นะจ๊ะด้านซ้ายมือเราติดกันให้สูงเข้าไว้
บรรยากาศ คนนะ ต่อคิวสอยดาวกัน
แต่ทั้งโชคชะตาวาสนาการงานเราจะได้สูงส่งสูงส่งสูงส่ง
เอ้ยถือว่าเสียดายมากเลยนะ นะเสียดายมากๆนะถ้ามาถึงแล้วต้องมาขอพรขอบารมีนะตอนนี้คุณโยมนะ องค์หลวงพ่อรวยของเราก็ได้ละสังขารไปตอนนี้ก็มีท่านหลวงพ่ออาจารย์พระครูสิทธิสรคุณนะซึ่งเป็นลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของหลวงพ่อรวย
หมดแล้ว
ก็มารับภาระหน้าที่เป็นอธิบดีสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสวัดตะโกแห่งนี้นะซึ่งท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะเออได้
คือตอนนี้คือ สอยดาวคือหมดแล้วนะครับเกลี้ยงแล้วครับ นี่ครับ
มองออกว่าวัดตะโกเราควรจะอยู่อย่างไร ควรจะดำเนินไปอย่างไรนะจะทำอย่างไรครับวัดตะโกของเราเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ และก็เป็นสถานที่ผลิตนักปราชญ์ราชบัณฑิตด้วย
หมดแล้ว หมดก่อนเวลาสามทุ่มครึ่งครับ
ก็ได้ทราบข่าวว่าทางวัดตะโกของเราได้มีการเปิดการศึกษา
หมดแล้ว
ทางแผนกบาลีที่เป็นเบื้องต้นก่อนนะคุณโยมนะบาลีนี่ก็ถือว่าสำคัญอย่างมากเพราะว่าเป็นภาษาของพุทธเจ้า
บรรยากาศหน้าวัด
ตอนนี้ก็มีพระเณรเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันมากมายต่อไปในอนาคตก็ไม่แน่นะวัดตะโกประโยชน์ขึ้นมาประดับวัดของเราจะได้เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีนะต่อพี่น้องชาวอยุธยาที่เป็นเบื้องต้นนะคุณโยมนะแล้วก็ ต่อชาวพุทธของเราที่ได้ผลิตนักปราชญ์ราชบัณฑิตมีความรู้ความ
เวสสุวรรณกันนะครับในส่วนด้าน ข้างของพระผู้อุโบสถ ฝั่งนี้ครับ
เอาประกาศนะครับเจ้าหน้าที่ที่จำหน่ายตั๋วตั้งแต่นี้ จำหน่ายเพียงท่านละหนึ่งใบเพื่อให้ทั่วถึงนะครับ จำหน่ายเพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะครับเพื่อให้ทั่วถึง
เป็นด้าน ด้านฝั่งของ
เจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋วนะครับ นับแต่นี้ไปจำหน่ายท่านละหนึ่งใบ เราจะมีศิษยานุศิษย์มาร่วมทำบุญเยอะนะครับเพื่อให้ทั่วถึงนะครับสาธุสาธุสาธุขอให้รวยรวยทุกท่านเถิด
สองสาม
ออกอีกแล้ว เป็นเลทสองบาทสีแดงรุ่น รวยเก้าเก้าเปิดออกดูได้นะจ๊ะ
ครับท่านที่มีความประสงค์อยากทำบุญถวายสังฆทาน
นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะมีท้าวเกี่ยวเกี่ยวกับการเงินการงาน
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วก็ความสำเร็จเงินทองนะครับ
หรือจะมาทำบุญเสริมสร้างบารมีเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้กับตัวเองก็ขอเชิญมาทำบุญถวายสังฆทานกันได้นะครับ
นี่ครับ
เรามีชุดสังฆทานไว้คอยต้อนรับท่านเรามีผ้าไตรจีวรครบชุด
นี่จะเป็น
อยู่ในถังเดียวกันกับสังฆทาน
อ่า หลวงพ่อท้าวเวสสุวรรณ
หยอดตู้ก่อนเพื่อเป็นการเช่าซื้อเพราะเราไม่ได้ซื้อมาเองเราจะได้ไม่เป็นหนี้สงฆ์นะครับ
อ่าเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ เป็นองค์สีแดงครับ
ส่วนเราจะทำบุญถวายพระเราก็หยิบซองสีชมพูใส่ปัจจัยถวายพระตามกำลังศรัทธานะครับ เชิญนะครับมาถวายสังฆทานก็ขึ้นมาด้านบนนะครับชุดสังฆทานจะอยู่ด้านบนนะครับ
อ่านี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวกับ
ขึ้นมาอยู่ซ้ายมือนะครับเชิญนะครับ
ความร่ำรวยเงินทองนะครับ
นี่นะครับ สังฆทานอยู่นี่
เนาะ
แต่แรกก็หยอดตู้นี่สังฆทานอยู่นี่ชุดสังฆทานนะครับเชิญเลยครับ
อันนี้เรา พอดีครับ เจอกับอ่า พระอาจารย์แก้วด้วยครับ
ซ้ายมือสังฆทานอยู่ซ้ายมือแต่แรกเราก็หยอดตู้ก่อนเพื่อเป็นการเช่าซื้อนะเราไม่ได้ซื้อมาเองนะครับเราก็หยอดตู้ก่อน
พระอาจารย์แก้ว อาจารย์แก้วท่านมาเนี่ย
ส่วนเราจะทำบุญถวายพระเราก็หยิบดอกสีชมพูใส่ปัจจัยถวายพระตามกำลังศรัทธานะครับเชิญนะครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศรอบๆ ด้านในก็จะเป็น
สำหรับท่านที่เข้าไปกราบไหว้สรีระหลวงพ่อออกมาแล้วจะมาไหว้ขอพรพระเวสสุวรรณก็เชิญนะครับ เชิญนะครับขึ้นมาด้านบนเลยครับสังฆทานนะครับ
เป็นคาถา
เรามีชุดสังฆทานไว้คอยต้อนรับเรามีผ้าไตรจีวรครบชุดอยู่ในถังเดียวกันชุดใหญ่เลยจัดชุดใหญ่ให้เลยนะครับ
นี้เกี่ยวกับหน้าที่การงานครับท้าวเวสสุวรรณ องค์แดงนะครับ
ขั้นแรกเราก็หยอดตู้ก่อนนะครับ เออ ส่วนเราจะถวายพระเราก็หยิบซองสีชมพูใส่ปัจจัยถวายพระตามกำลังศรัทธานะครับ
ผมจะไปรับ กับหลวงพ่อนะ
เอาที่กรวดน้ำตามไปด้วยครับที่กรวดน้ำเราก็หยิบที่กรวดน้ำไปด้วย เวลาพระให้พรเราก็ตรวจน้ำอุทิศกุศลให้กับญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวร
นี่ครับได้กับพระอาจารย์แก้วด้วยครับ ของท้าวเวสสุวรรณครับ
ต่าง นะครับเชิญนะครับ
พระอาจารย์แก้วเป็นคนมอบให้ครับ นี่ครับบรรยากาศ
เอาที่ตรวจน้ำเลยครับ
อันนี้เราจะได้นี่ครับ เป็นอ่า คล้ายๆกับ ผ้ายันของท้าวเวสสุวรรณวัดตะโก
อ้าวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
บรรยากาศ
หลวงพ่อรวยภาษาที่โกหน้าทางลงดำหน้าตักห้านิ้ว
ตรงศาลาริมน้ำนะครับ โอ้โห อันนี้ตอนนี้ของของรางวัลใหญ่
มูลค่าห้าพันบาท
ของรางวัล
ออกอีกแล
ของรางวัลใหญ่กำลังออก
้วนะครับสาธุสาธุสาธุขอให้รวยรวยรวยจ้ะ
ของรางวัลใหญ่นี่ คือออกออกมากเลยครับตอนนี้
โชคดีจังเลยเอาคุณพี่จำลองรับหน่อย
คือตอนนี้ทางวัดจะกำหนด อ่าให้เข้าไปชุดละ
เอาพี่แกะออกมาเลยจ้ะ
สองร้อยคน และต่อคนก็คือจะได้ คูปอง อ่าสองคูปองเท่านั้นนะครับ
เลขที่ออก
ครับ นี่ครับเป็น
เหรียญรุ่นรวยจริงหนึ่งเหรียญจ้า
สายดาวกันนะครับ
เหรียญรุ่นรวยจริงหนึ่งเหรียญ
รอแถวนู้นอยู่ตรงไปถึงตรงหน้า
อันนี้นะครับปีห้าศูนย์นะพี่นะ
ร้านค้า สวย
อันนี้อายุวัฒนมงคลเป็นยอดฮิตของวัดนะครับ
นี่ครับ
<laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เลขหนึ่งบาทหน้าทองคำเสาห้า ในกล่องกำมะหยี่สีแดง
นะครับ กว้าง
สวยงามเอาถ่ายรูปได้เอาเลยถ่ายตัวหนังสือด้วย เลข
หลวงพ่อรวยนี่ศักดิ์สิทธิ์ดินนักแหล่นะแล้วก็โยมออกมาแล้วก็จะไปใกล้จะกลับนะมาทักทายเทพเจ้านะไทยสิงเอี้ยะเนี่ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภขอบารมีนะให้ท่านได้ปกป้องคุ้มครองบันดาลโชคบันดาลลาภให้นะโยมนะแล้วก็มาติดพระป่ากันหน่อยเจ้าโยมจากพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์นะก่อนจะไปใกล้จะกลับนะมาต่อบุญต่อแบงค์แต่งศรัทธากันอีกสักรอบมาแลกแบงค์แต่งบุญมาสร้างบุญต่อประกอบบุญใหม่มาต่อแบงค์ต่อบุญต่อทุนไปสวรรค์กันนะโยมนะ
อันนี้จะเป็นหน้า พระวิหารครับก็ พอมาก็ก็ เป็นด้านหน้า ของ
ไม่มากไม่น้อยก็ยอมนะมีมากก็สักร้อยมีน้อยสักยี่สิบใจโยม
พ่อองค์หลวงพ่อนี่หลวงพ่อทองคำ ในพระอุโบสถ ตรงนี้จะเป็นที่
ป้าป่าลอยฟ้าที่ไม่ได้การไม่ได้กินไม่ได้เน้นราคานะทำตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเพื่อสร้างทานบารมี
เวลามี ที่ ของเหรียญบูชาทุกอย่างครับจะมาทำพิธีตรงนี้ด้วย ตอนที่หลวงพ่อ
นะมีมากก็สักร้อยนะมีน้อยสักยี่สิบนะนะยี่สิบไม่มีเท่าไหร่ก็ได้จะโยมจ๋าอ้าวปิดไปเลยส่งท้ายในค่ำคืนนี้ขอให้โยมโชคดี
บรรยากาศด้านหน้าครับ
มีแต่เฮงมีแต่รวยนะโยมนะ เออนะขอให้โยมมีชัยและปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับให้โยมมีโชคและรับทรัพย์ทั้งขากลับและขาไป เมื่อมาก็ให้มีชัยเมื่อกลับไปก็ให้มีโชคเมื่อเป็นโรคก็ขอให้หายเมื่อเป็นเงินทองใช้ก็จะได้เงินหมื่นนะโยมเด้
นี่ครับด้าน นี่เป็นด้านในหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อบุญยฤทธิ์
อ ขอให้รวยแล้วรวยอีกรวยไม่เลิกรวยเออกระโดดรวยไม่ลดละรวยเป็นปัญญาปัญญารวยสตังรวยเรื่อรัง
ก็หลวงพ่อรวยครับสร้างไว้
รวยวันรวยคืนจะเป็นร้านเป็นหมื่นตึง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 ตื่นมาก็ขอให้รวยขอให้รวยเออขอให้รวยแล้วรวยเข้าเข้า
ตรงนี้จะเป็นพระโบสถ์พระวิหารที่ลานเรา
รวยวันรวยปี
หลวงพ่อทำพิธี
รวยดีรวยจังรวยสตังรวยทองรวยรถ
พุทธาภิเษกของเหรียญ หลวงพ่อเกือบทุกรุ่นนะครับ ตอนที่หลวงพ่อมีพิธี
ขอให้รวยขอให้รวยนะโยมนะ ถ้าอยากรวยโยมแล้ววันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบหกก็มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกันอีก
ก็จะมี รูป ที่วัน ยกหลวงพ่อนะครับยกรูปหล่อหลวงพ่อ ทะยานหนึ่งร้อยปีหลวงพ่อ ในวันที่สามสิบพฤศจิกาที่ผ่านมานี่ครับ ก็ประวัติความเป็นมาของทางวัดนะครับ ตะโก ช่วงร้อยปีชาตกาลจะเป็นของ รูปหลวงพ่อนะครับที่สมัยโอ้จะเป็น สมัยแรกๆครับหลวงพ่อตะโก ร้อยปีชาตกาล ก็อยู่ด้านหน้า พระวิหารนะครับ มี แล้วก็ประชาชนมาไหว้ก่อนที่กลับบ้าน
มืดมาแล้วพี่
โอ้ยเยอะมาก เดี๋ยวก็ถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ได้ครับพี่ถ่ายได้เลย
ตาคู ยาแดงเปิดที่ห้าพันห้า สี่หกสี่ เปิดอยู่ที่คู่ละสามพัน เฮ้ย ผีเสื้ออะไรร้อน ขาครูก็ยังสวยอยู่เนาะ
ครับเดี๋ยวรอราคามาอยู่พี่ ยังไงก็ พ่วงอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ยังนี้อยู่
ครับ มีสามสิบกว่าเหรียญนี่ยาแดง เท่าไหร่ก็สามสิบกว่าชุด
ทวีคูณเล็กไม่มียาแดง ทวีทวีคูณเล็กนี่เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะคะ
ทวีคูณเล็กครับพิมพ์เล็ก
ยกหมดหรือว่าเอาแค่เหรียญเดียว
ต่อเหรียญเท่าไหร่ครับ
คะเหรียญละหกร้อยค่ะ
เหรียญละหกร้อย ยาแดงไม่มีเหรอครับ มียาแดงไหม มีแต่ฟ้ากับ
ค่ะแดงหมด
ฟ้าน้ำเงินฟ้าน้ำเงินเขียว หกร้อยใช่ไหมครับ ส้ม สวย สี่สองเจ็ดพันเจ็ดพันห้าพัน